สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีข่าวด่วนจากกรมการจัดหางานมาบอกกันนะคะ ตอนนี้กรมการจัดหางานได้ออกประกาศให้สำนักงานจัดหางานจังหวัด รวมถึงกรุงเทพมหานคร พื้นที่ 1 ถึงพื้นที่ 10 ตรวจสอบคำขออนุญาตทำงานของแรงงานต่างด้าว ที่สถานะไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ต้องรีบดำเนินการให้เสร็จสิ้น ภายในวันที่ 29 เมษายนนี้เท่านั้นนะคะ ใครที่ยื่นขอตัวแทนเดิม ต้องเช็คดีๆว่าเอกสารถูกต้องหรือไม่ หากไม่ถูกต้องก็ต้องรีบดำเนินการแก้ไขนะคะ หลังจากตรวจสอบเสร็จสิ้น นายจ้างและแรงงานต่างด้าว ต้องรีบไปจ่ายเงินค่าธรรมเนียมใบอนุญาตทำงานให้ทัน ภายในวันที่ 9 พฤษภาคม 2568 จ่ายเสร็จปุ๊บ ก็เอาหลักฐานไปยื่นที่สำนักงานจัดหางานที่รับผิดชอบ เพื่อรับใบอนุญาตทำงานตัวจริงกันได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ตรวจสอบ แก้ไข จ่ายเงิน รับใบอนุญาตทำงานให้เรียบร้อยตามกฎหมาย ไม่อย่างนั้นอาจจะมีปัญหาตามมาทีหลังได้ ใครมีแรงงานต่างด้าวในความดูแล ฝากแชร์กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดกันค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ลินแมน สวัสดีค่ะ